วัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเก็บเห็ดที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็เรียกว่าเห็ดเฟือง บางคนก็เรียกเห็ดลำไย บางคนก็เรียกเห็ดอากง ซึ่งไม่ว่าเห็ดนี้เนี่ยมันจะชื่ออะไร แต่รสชาติมันอร่อยมากๆเลย เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็เจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าเห็ดพวกนี้มันขึ้นกระจายตัวกันอยู่ บางที่ก็ขึ้นเป็นกระจุกเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ซึ่งเห็ดในวิดีโอเนี่ยผมไม่ได้ใส่เชื้อเห็ดแต่อย่างใด มันขึ้นเองตามธรรมชาติล้วนๆ น้องแต้มเนี่ยชอบเก็บเห็ดเอามากๆเลย และในทุกเช้าเนี่ยน้องแต้มก็จะตื่นมาเก็บเห็ดทุกๆวันเลย ซึ่งเห็ดที่ได้ในแต่ละวันเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ กินแทบไม่หวั่นไม่ไหว ซึ่งเวลาเราเก็บเห็ดออกมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องปาดเอาดินเอาโคลนนะทางใต้เห็ดเนี่ยออก เพราะแค่การนำน้ำมาล้างมันไม่ได้ออกหมด และน้องแต้มเนี่ยก็จะเก็บไปเรื่อยๆ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่าเห็ดแบบนี้ใช่เห็ดอาตงหรือเปล่า มันไม่ใช่เห็ดอาตงนะครับ มันเป็นเห็ดเฟืองที่ขึ้นตามธรรมชาติ ใบนี้ผมเก็บมามันก็บานแล้วนะครับ ซึ่งคนแถวบ้านเนี่ยไม่นิยมกินแบบนี้กัน เพราะว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะฉุนเลยทีเดียว เรามาดูผลผลิตวันนี้กันดีกว่าครับ ได้เยอะน่าดูเลยครับ เห็ดเฟืองแบบนี้เนี่ยแถวบ้านผมเนี่ยมีคนอยากได้เยอะเลยครับ